ครับ เจอกันไลฟ์สดประจำวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวโน้มราคาทองคำยังคงอยู่ในบทวิเคราะห์ของเมื่อวานอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนเลย สวัสดีทุกท่านครับ กับกราฟเราไปดูกราฟกันสักครู่ อ่า เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มนะครับ ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ยังคงอยู่ในแนวโน้มเดิม ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทักทายกันนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าสมาชิกเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นไงบ้างครับ วันหยุดยาวที่ผ่านมา ทุกท่านได้ไปเติมความสุขให้กับตัวเองให้กับครอบครัวบ้างไหมครับ หรือบางท่านอาจจะเติมความสุขตัวเองด้วยการพักผ่อนอยู่ที่บ้าน เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านมาหลายวันแล้ว ไม่เคยได้อยู่บ้านมายาวๆบ่อยนักดังนั้นพอเป็นวันหยุดบางท่านก็จะใช้วิธีการพักผ่อนอยู่กับบ้าน เป็นอย่างไรบ้างครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วย ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจขอแชร์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปดูกันเลยครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรกันต่อไปกับ Technical Analysis ครับ เทคนิคคราวนี้มันก็มาจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าลืมนำหนังสือมาไว้ข้างตัวนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เราใช้เทคนิคจากหนังสือเล่มนี้ในการฝึกฝนด้วยกันนะครับ ไปเลยนะครับทุกท่านหนังสือเล่มนี้เห็นว่าตอนนี้เนี่ย ซี เอ็ด หมดแล้วนะครับ หมดหนังสือยอดมันหมดนะครับ แล้วก็ บี ทู เอส ก็รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือที่สำนักพิมพ์เคล็ดไทยนะครับ เพราะว่าจัดพิมพ์รอบสองยังไม่ได้พิมพ์นะครับ ก็เลยต้องจำหน่ายของเดิมให้หมดก่อน ตอนนี้ต้องสั่งซื้อที่เคล็ดไทยนะครับ ทุกๆท่าน โอเคครับ ไปต่อเลย สวัสดีครับผู้อ่า เป็นยังไงบ้างครับผู้สบายดีนะ ดูยุ่งๆนะจ๊ะ ใช่ไหม Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงครับ ตอนนี้ยังอยู่ในแนวโน้มที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวาน นี่คือที่วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะครับ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ สิบ สี่ ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาสบายดีเนาะโอเค แล้ววันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคมยังคงอยู่ในแนวโน้มเดิมนะครับก็คือแนวต้าน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับแล้วก็แนวต้านแรกนะครับอยู่ตรงนั้นแนวรับแรก สองพันหกร้อยสี่สิบหก ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ เอาละสิตอนนี้ทำท่าจะเบรกแนวรับนะครับ สองพันหกร้อยสี่สิบหก ถูกเบรกลงมาแล้วแนวรับถัดไปก็จะไปอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับกับ Time Frame ที่เล็กกว่า Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงเนาะเพราะตอนนี้ราคาเกิดการ Break out นะครับ Break out สองพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญลงมาแล้วนะครับนี่โดนถูกทำลายไปแล้วแนวรับนี้นะครับ ส่วนแนวต้านเมื่อวานนี้ยังยังเอาอยู่นะครับเมื่อวานขึ้นไปสูงสุดที่ สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับโอ้ตองหกเลยเนาะ สองพันหกร้อยหกสิบหก แล้วก็แนวต้านเราอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ยังไม่ถูกทำลายแนวต้านยังคงเดิมสองแนวต้านนะครับส่วนแนวรับตอนนี้ถูกทำลายล่าสุดตรงนี้เลยนะครับณเวลานี้เลยเพราะว่าณเวลานี้ราคาอยู่ที่ตรงนี้ครับนี่ลูกศรสีดำที่ด้านข้างเลยครับเห็นภาพไหมครับสมาชิกทุกท่านราคากำลังขยับอยู่นะครับ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ เหรียญขยับไปขยับมาอยู่เรียลไทม์นะครับกราฟของเราเทคนิคเขาบอกว่า อาร์ เอส ไอ บอกว่าลงนะครับแล้วก็ Sto บอกว่าลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้ม สองพันหกร้อยสี่สิบหก เหรียญแนวรับนี้น่าเอาไม่อยู่แล้วครับเพราะว่า เทคนิคทั้งสองทั้ง อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Sto บอกว่ากำลังลงอยู่นะครับ โอเคนะทุกท่าน แนวรับ เอ็ม เอ น่าจะหลุดนะครับ เอ็ม เอ ตัวนี้โอเคไปดูกันต่อที่รายชั่วโมงโอเคใครเข้าใจตรงนี้ขอห้า หนึ่งตัวครับ นี่คือ time frame รายสี่ชั่วโมงนะครับที่วิเคราะห์ไว้เราไปเจอกันที่ time frame รายหนึ่งชั่วโมงต่อเลยนะครับ โลที่เท่าไหร่ครับที่ทำไว้โลที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญตรงนี้นะครับ อ่าโลที่ สองพัน นี้เป็น time frame รายหนึ่งชั่วโมง แล้วทีนี้ยังไงต่อครับเมื่อ low อยู่ที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญ high อยู่ที่เท่าไหร่ครับ high อยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญนะครับ ตรงนี้ high ก็คือเมื่อวานที่ทำไว้นะครับ high เมื่อวานที่ทำไว้เราขยายกราฟมาดูกันครับ แล้วอย่างไรต่อไปดีกับแนวโน้มนี้ ดู อาร์ เอส ไอ ครับณเวลานี้ ทุกท่านลองดูที่ อาร์ เอส ไอ นะครับตอนนี้ อาร์ เอส ไอ เป็นอย่างไรบ้าง จะเห็นว่าราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ ราคายกตัวขึ้นแบบนี้ครับ ราคายกตัวขึ้นแบบนี้นะครับ ราคายกตัวขึ้น เสร็จแล้วก็อย่างไรต่อ แล้ว อาร์ เอส ไอ ล่ะ อาร์ เอส ไอ นั้น ย่อลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ย่อลงเห็นไหมครับ อ่า อาร์ เอส ไอ มันย่อลงนะครับ แบบนี้ ปั้ง โอเค พอเราได้แล้ว เราก็ เราก็เลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำครับ ก็คือมันเกิดการ divergence ขึ้นนะครับ มันเกิดการ divergence ขึ้นของราคาทองคำเนื่องจากราคาเคลื่อนตัวขึ้น ทุกท่านเข้าใจเนาะ ถ้าไม่เข้าใจเปิดหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธดูได้นะครับ เรื่อง อาร์ เอส ไอ Relative Strength Index นะครับ ในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ย สารบัญบอกว่าอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบหก นะครับ หน้าที่ ห้าสิบหก นะครับ ก็ลองเปิดอ่านกันดูนะ ทบทวนกันดูนะครับ อาร์ เอส ไอ Relative Strength Index นะครับ นี่ก็คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ของ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ จุดที่หนึ่ง ราคาจุดที่หนึ่งนะครับ อาร์ เอส ไอ ทำโลลงมา แต่ราคาทำไฮขึ้นไปเห็นไหมครับ หนึ่ง กับสอง อ่า เกิด Divergence แล้วก็ยกตัวอีก ราคาทำไฮ อาร์ เอส ไอ ไม่ทำไฮนะครับ อาร์ เอส ไอ ย่อตัวลงอีก เกิด Divergence สองครั้งนะครับ แล้วก็ราคาก็เปลี่ยนแนวโน้มเป็นลงแบบนี้เลยนะครับ จากขึ้นก็เปลี่ยนแนวโน้มเป็นลงแบบนี้ด้วย อาร์ เอส ไอ นะครับ ทีนี้คำถามมีอยู่ว่าเราจะมองจากราคาไหนดีครับ ณ ปัจจุบัน ณ ปัจจุบันเราจะมองจากราคาไหนดีว่าราคานี้มันลงแล้วจะลงไปได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับ เราก็มองจาก High จากโลนะครับที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญตรงนี้นะครับ โลที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญตรงนี้ แล้วก็ High ที่ สองพันหกร้อยหกสิบหก ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็นำจุด สอง จุดนี้มาคาดการณ์การพักตัวลง ด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเรื่องอะไรครับ ฟิโบนัชชี เราจะใช้ ฟิโบนัชชี number ในการที่จะมาคาดการณ์แนวโน้มว่าแล้วราคาจะพักตัวลงได้แค่ไหนครับ ฟิโบนัชชี number อยู่ที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด ครับทุกท่าน เปิดหนังสือเลยนะครับ หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ก็ลองไปทบทวนวันนี้ก็ได้ทบทวน สอง เรื่องแล้ว อาร์ เอส ไอ หนึ่ง เรื่อง ฟิโบนัชชี อีก หนึ่ง เรื่องนะครับ ไปต่อนะครับ เราก็ไปที่กล่องเครื่องมือด้านข้างเลย เมื่อเป็นแบบนี้ กล่องเครื่องมือด้านข้างบอกกับเราว่ายังไงไป double click มาเลยครับที่ด้านข้างเอา Fibonacci Retracement มาครับ การพักตัวลงเนาะแล้วเราก็ได้ว่า โลที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญ ลากไปหาไฮที่ สองพันหกร้อยหกสิบหก วางเลยครับ ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ได้แนวรับจากฟิโบนัชชีมาตามนี้เลยครับทุกท่าน เห็นภาพเนาะ เมื่อเราได้มาแล้วเราก็ รู้แล้วครับว่าการพักตัวลงนี้เนี่ย มันจะได้ว่า แนวรับแรก ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงครับ หลุดลงมาแล้วนะครับ แนวรับแรก ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด หลุดลงมาแล้วนะครับ แนวรับที่สองอยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญ ตอนนี้ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ กำลังจะถูกทดสอบนะครับ เราก็วางเลยครับ เอาเส้นมาเลย สองพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญ อ่าวางแนวรับไปหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็อันนี้ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แนวรับถัดไปก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ นะครับ วางต่อเลย เอาเส้นมา สองพันหกร้อยสามสิบสี่ เป็นฟิโป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราได้แนวรับมาสองแนวแล้ว แนวรับต่อไปอยู่ตรงไหนครับ ฟิโปบอกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ เอามาเลยครับ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า แนวรับที่สามนะครับ ได้แนวรับมาสามแนวตามนี้นะครับ ส่วนแนวรับที่สี่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่นี่ครับ สองพันหกร้อยสิบหก นะครับ เอาเส้นมาต่อครับ สองพันเจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สองพันหกร้อยสิบหก เรียบร้อยวางต่อครับ นี่คือแนวรับจาก Fibonacci Number นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ การขึ้นไปเนี่ย จากการที่ราคาย่อตัวลงทำ เอ บี ซี เนี่ยนะครับ ใช่ไหม ยังยืนยันไหม ยืนยันว่าเป็น เอ บี ซี ไปแล้วหรือยังครับ เรากลับไปดูนิดนึง การลงนี้ยืนยันว่าเป็น เอ บี ซี ไหม A จบไปแล้วที่ตรงนี้ นะครับ ลูกศรสีดำเนาะ แล้วก็ B จบไปแล้วที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้ นะครับ ลูกศร อ่า วงไว้เลย B จบแล้วตรงนี้นะครับ A จบไปแล้วตรงนี้นะครับ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้คำถามคือ C เนี่ย สองพันหกร้อยสอง เหรียญเนี่ย จบแล้วหรือยังครับสมาชิก จบหรือไม่จบตรงนี้คือคำถามนะครับ เข้าใจขอห้าคนละสองตัวครับกับคำถามนี้ที่ถามกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเนาะ ถามมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับ มาวันจันทร์เมื่อวานก็ถามว่ามันจบหรือยังแล้ววันนี้วันอังคารสมาชิกว่าจบหรือยังครับ C ขึ้น C ที่วงเอาไว้ สองพันหกร้อยสอง เหรียญตรงนี้ จากทฤษฎีดาว บอกให้รู้ว่า ยังไม่สามารถบอกได้ เพราะอะไรครับ ทฤษฎีดาวยังไม่สามารถทำไฮที่สูงกว่าคลื่น B ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ได้ เมื่อวานนี้ขึ้นมาสูงสุดเท่าไหร่ สองพันหกร้อยหกสิบหก ใช่ไหมครับ ยังไม่ทำไฮที่สูงกว่า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นทฤษฎีดาวก็ยัง ไม่เกิดนะครับ ยังไม่มี higher high นะครับ แล้วก็ high ถัดไปที่ทฤษฎีดาวควรต้องทำลายและเป็น point ที่สำคัญก็คือเจ้า สองพันหกร้อย แปดสิบห้า ตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญยังไม่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะว่าสูงสุดแค่ สองพันหกร้อยหกสิบหก เมื่อวานนี้นะครับ ที่เด้งกลับขึ้นมาจาก สองพันหกร้อยสอง เหรียญนะนะ มันเด้งขึ้นมาได้แค่ สองพันหกร้อยหกสิบหก เมื่อวาน ยังไม่ทำ higher high เกิน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เพราะนั้น สองพันหกร้อยแปดสิบห้า ก็ยังไม่มี ดังนั้น ตอนนี้ point คือ เอาจริงๆ point ก็คือ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับ ส่วน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย เป็นจุดให้เราเฝ้ามองว่า เอ๊ะ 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 เริ่มแปลกๆแล้วนะ ถ้ามี high ที่สูงกว่านะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีและมีการย่อตัวลงด้วย time frame ราย หนึ่ง ชั่วโมงบอกว่าย่อตัวลง เพราะฉะนั้นการย่อตัวลงนี้จุดที่ต้องเฝ้าระวังคือจุดไหนครับสมาชิก จาก time frame ราย สี่ ชั่วโมง จุดที่ต้องเฝ้าระวังก็คือ low ที่ทำไว้ สองพันหกร้อยสอง เหรียญครับ เห็นไหมครับ ราย สี่ ชั่วโมง Pivot Point Show สองพันหกร้อยสอง เหรียญแล้วยังไม่มีโชว์ตัวอื่นขึ้นมานะครับ ยังไม่โชว์เลยหลังจากนั้นนะครับ ดังนั้น สองพันหกร้อยสอง เหรียญจึงเป็นจุดที่ราย สี่ ชั่วโมงบอกว่าเฝ้าดูดีๆ จะมี lower low ไหม ถ้าไม่มีก็คือไม่มี แต่ถ้ามีก็คือ จะลงต่อ แต่ถ้าจะขึ้นต่อไปก็แปลว่าจะไม่เกิด ดังนั้นเราไปดูที่รายชั่วโมงต่อครับ นี่ก็คือแนวโน้มที่เกิดขึ้นเนาะ กับราย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ จาก Fibonacci Number อ่า เราจะได้ว่าอะไรบ้างครับ จาก Fibonacci Number อันนี้ เราก็จะได้ว่า แนวโน้มของราคานั้น นะครับ จุดที่ต้องดูจริงๆก็คือ High ที่ สองพันหกร้อยหกสิบหก วางไปเลยครับ สีแดง สีแดงๆกันไปนะครับ แล้วก็ Low ที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญตรงนี้นะครับ นี่คือจุดที่เราจะต้องเฝ้าดูด้านบนและด้านล่างนะครับ ส่วนการที่ราคาพักตัวลงก็เป็นการเขาเรียกว่าเล่นรอบครับ กับการเด้งไปเด้งมานะครับ ในขาขึ้น เวลาจะขึ้นก็ต้องเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ มีการพักบ้างขึ้นบ้างพักบ้างแต่แนวโน้มก็คือขึ้นถูกต้องไหมถูกต้อง ส่วนขาลงในขาลง เวลาลงมันก็ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาลงอย่างเดียวครับ เวลาลงมันก็ต้องมีเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ แต่แนวโน้มหลักก็คือลง อารมณ์นี้ก็คือแนวโน้มในขาขึ้นและขาลงนะครับ มันมีการเด้งขึ้นเด้งลงตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นฟิโบนัชชีฟิโบนัชชีก็มีไว้สำหรับที่จะจับแนวโน้มการเด้งในระหว่าง up trend แล้วก็จับแนวโน้มการเด้งขึ้นเด้งลงในระหว่าง down trend นั่นเองนะครับ นี่สรุปภาษาแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีใครพูดแบบนี้นะ มีคุณยุทธคนเดียว เพราะเราเป็นนักเทคนิคแบบบ้านๆสไตล์เฮียยุทธครับ <laughs> โอเคนะ เอาไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับที่จะเกิดขึ้นก็จะมี สี่ แนวรับที่เขียนไว้เลยครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ สี่ แนวรับนี้เนาะ อ่า เขียนให้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าแนวรับแนวต้านหลักก็คือเส้นสีแดงนะ เส้นสีแดงนะครับ แนวรับแนวต้านหลักนะครับ เขียนเอาไว้ว่า สองพันหกร้อยหกสิบหก ตรงนี้ เป็นแนวต้านที่ยังไม่ควรมี higher high ถ้ามี higher high เมื่อไหร่ นั่นหมายถึงราคาก็จะทำไมครับ ถ้ามี higher high เหนือ สองพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญ ราคาก็จะขึ้นต่อไปแบบนี้โอเคนะ เข้าใจนะครับ แล้วโลด้านล่างก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญนะครับ สองพันหกร้อยสอง เหรียญ เขียนไว้เลย ต้องไม่มี lower low ถ้ามีนั่นหมายถึงราคาก็จะลงต่อนะครับ แบบนี้อ่า เมื่อเรารู้แนวโน้มหลักแบบนี้นะครับ เวลาเทรดนะครับ เล่นรอบทำกำไรครับ แบบใช้แบบว่า Channel Trade นะเนาะ เราก็จะต้องรู้ว่าจุดบนจุดล่างอยู่ตรงไหนก่อนนะครับ ถ้ามี High ก็จะขึ้นต่อ ถ้าไม่มี High ก็จะยัง Sideway อยู่ในกรอบ แล้วด้านล่างถ้ามี Low ก็จะลงต่อ แต่ถ้าไม่มี Low ก็จะ Sideway อยู่ในกรอบที่ด้านล่างนะครับ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว ตอนนี้ Time Frame ที่เราดูคือ Time Frame รายหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้ว ตรงกลางครับ ตอนนี้ราคากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้ราคามันทำไฮที่ สองพันหกร้อยหก เหรียญใช่ไหม ราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นมาทำไฮ แล้วก็กำลังพักตัวลงมาอยู่ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องเนาะเนี่ยครับ ราคาดีดขึ้นมาทำไฮ แล้วตอนนี้กำลังพักตัวลงอยู่นะครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอย่างไรต่อครับ เมื่อการพักตัวเป็นแบบนี้ แนวรับมาจากฟิโบนัชชี เราก็จะได้แนวรับมานะครับ แนวรับแรกนี่ถูกทำลายไปแล้วนะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แนวรับที่สองอยู่ที่ แนวรับแรกตอนนี้กลายมาเป็นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง เหรียญ จากฟิโป สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้โอเคนะ แนวรับถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ นะครับ เราก็เขียนไปเลย สองพันหกร้อยสามสิบสี่ นะครับ ง่ายไหม ง่ายๆแบบนี้นะครับ เราใช้ฟิโบนัชชีมาใช้นะครับ ในการที่จะจับแนวโน้มการพักตัวลงนะครับ ในกรอบระหว่างสีแดงนะครับ ในกรอบระหว่างสีแดงนะครับ เพราะว่าเป็นการพักตัวเนาะในกรอบสีแดงนะครับ ถ้าเกิด break high ทำ higher high ก็ขึ้นต่อ break low ทำ lower low สีแดงก็ลงต่อ ถ้ายังไม่เบรกมันก็จะมีแนวรับตามฟิโบนัชชี ตรงนี้คือแนวความหมายของการใช้ฟิโบนัชชีนะครับแนวรับถัดไป สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนี้เราเอาสามแนวรับก่อนไหม สามแนวนี้นะครับ สำหรับวันนี้เอาอยู่ไหมอ่ะ <laughs> แนวรับที่สี่ สองพันหกร้อยสิบหก นะครับ เอาไปสี่แนวรับเลยครับ ตามนี้เลย นี่ก็คือแนวรับจากฟิโบนัชชีนะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆที่เขียนไว้ เราก็ขออนุญาตลบเส้นนี้ออกนะครับ อ่า ทีนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ กับการย่อตัวลงของราคาทองคำ แนวรับ สี่ แนวตามนี้เลยนะครับ แนวต้านให้เอาไว้ที่บนสุดนะครับ ก็คือเจ้า สองพันหกร้อยหกสิบหก เหรียญเป็นแนวต้านนะครับ เรียบร้อยครับ เราก็เทรดเล่นรอบทำกำไร ซื้อขายกับแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ตามนี้ เข้าใจขอห้าคนละสามตัวก่อนครับ ไม่เข้าใจกดศูนย์ ตอนนี้เราใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับ มาจับการพักตัวลง ทวนนิดนึงนะครับ ลักษณะนี้ เข้าภาพเก็บไว้ก่อนครับ เข้าภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ จะเห็นว่า คุณยุทธเนี่ยใช้อะไรบ้างเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองเล่มนี้นะครับ step แรกนะครับก็คือใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับ มาจับ การพักตัวลงของราคานะครับ มี Divergence ครั้งที่หนึ่ง ราคายังไม่พัก เกิด Divergence ครั้งที่สอง ราคาทำหนึ่งบวกสองแล้วพักตัวลงนะครับ พอพักตัวลงปุ๊บ เราก็มาหาว่าแนวโน้มของการพักตัวนั้น จะลงไปได้เท่าไหร่บ้าง เพราะนั้นแนวโน้มของการพักตัวลงจะลงไปได้เท่าไหร่บ้าง เราก็ต้องหาจุดเริ่มต้นของการวิ่งขึ้นของราคาก่อน ขึ้นมาแล้วจะพักตัวลงใช่ไหมขึ้นมาแล้วจะพักตัวลง เพราะนั้น จุดเริ่มต้นของการที่วิ่งขึ้นมาอยู่ที่ตรงไหน เราก็ได้ว่า สองพันหกร้อยสอง เหรียญเป็นจุดเริ่มต้นของ Time Frame รายหนึ่งชั่วโมงอันนี้นะ ตอนนี้เราดูที่ Time Frame รายหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคนะ แล้วเราก็หาจุดปลาย ก่อนที่มันจะพักนะมันทำ high สูงสุดไว้เท่าไหร่ ก็คือ สองพันหกร้อยหกสิบหก เราได้จุดเริ่มต้น เราได้จุดปลาย ดังนั้นเราก็เลยสามารถกางฟิโบนัชชีแล้วหาแนวรับระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดปลายได้ เราก็สามารถหาแนวรับออกมาได้นะครับ ด้วยฟิโบนัชชีนั่นเองนะ ดังนั้น ตราบใดด้วย แล้วเราก็ใช้ทฤษฎีดาวเข้ามาจับว่าตราบใดที่ไม่มี higher high สูงกว่าจุดปลาย ราคาก็จะต้องพักตัวลงถูกไหม ถ้าไม่มี higher high มันก็จะต้องพักตัวลง และตราบใดที่มันไม่หลุด low ต่ำสุดที่ สองพันหกร้อยสอง เหรียญเนี่ย จุดเริ่มต้นขึ้นเนี่ย ก็หมายถึงว่าราคาก็จะไม่หลุดลงไป แล้วจะมีการเด้งกลับ เนาะ แล้วก็ sideway อยู่ในกรอบ แนวต้านแนวรับตรงนี้ จนกว่าจะมีการทำ higher high หรือทำ lower low เกิดขึ้น การพักตัวนี้ก็จะจบลง เข้าใจขอ ห้า คนละ สี่ ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ นี่คือเทคนิค สอง เทคนิคที่วันนี้นำมาใช้ร่วมกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านลองนำไปฝึกฝนเรียนรู้นะครับ และเมื่อเราได้เป้าหมายในการ จุดเฝ้าระวังด้านบนกับด้านล่างแล้ว มันก็คือจุดอะไรครับ จุดเฝ้าระวังของผมเนี่ยมันคือจุดอะไรครับ มันคือจุด stop loss ใช่ไหมครับผู้ มันคือจุด stop loss นะครับ ในการที่จะ ใช้เทรนการพักตัวในการเทรด เล่นรอบทำกำไรกับ Channel Trade นี้นะครับ เพราะนั้นมันต้องมีจุด stop จุด cut จุด cut loss ของพอร์ตนะครับ ซึ่งด้านบนก็คือจุดบน ด้านล่างคือจุดล่าง เนาะ ตรงนั้นคือจุด stop loss แล้วก็ใช้สำหรับ cut พอร์ตที่ผิดทางนะครับ โอเคนะ มันก็ง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วเราก็เทรดเล่นรอบครับ ในการซื้อขายกับแนวรับแนวต้านระหว่างด้านบนกับด้านล่าง ก็จะมีแนวรับแนวต้านที่ฟิโปให้ตรงกลาง เราก็เทรดเล่นรอบการ swing up down up down นะครับ จนกว่ามันจะ break out break out ออกจากกรอบ แนวรับแนวต้านนี้ได้ มันก็จะไป ตามแนวโน้มใหม่ที่เกิดขึ้น แนวโน้มการพักตัวก็จะจบลง นี่คือสิ่งที่ พูดแบบภาษาบ้านๆให้ทุกท่านได้เข้าใจกันนะครับ อันนั้นเนี่ยลองนำไปฝึกฝนนะครับ เทคนิคก็ง่ายๆแบบนี้ครับ ใช้แค่ อาร์ เอส ไอ กับ Fibonacci สองตัวนะครับ ในการที่จะมาหาแล้วก็ใช้แนวรับแนวต้านใหญ่ครับ มี ทฤษฎีดาวเข้ามาด้วยนะครับ เนาะทั้งหมดใช้เทคนิค สาม เทคนิคนะครับ ทฤษฎีดาว อาร์ เอส ไอ แล้วก็ Fibonacci สาม ตัวครับ ลองฝึกฝนเรียนรู้ด้วยวิธีเหล่านี้ดูนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ กับการฝึกฝนเรียนรู้ในห้อง The Search เทรดทองของเรานะครับ สวัสดีครับทุกท่าน โชคดีครับ สวัสดีครับ